รายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 นายสุมน ถาเตรียม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 130 หมู่ 11 ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มีเขตพื้นที่ให้บริการ 1. หมู่ 5 บ้านป่าบง 2. หมู่ 6 บ้านกู่ และ 3. หมู่ 11 บ้านสันติพัฒนา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 214 คน จำนวนครูและบุคลากรประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ท่าน ข้าราชการครู 11 ท่าน ครูอัตราจ้าง 2 ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ท่าน นักการภารโรง 1 ท่าน และครูอาสาประเทศเกาหลีใต้ 4 ท่าน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบการประเมินตั้งแต่ 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 นายสุมน ถาเตรียม มีการบริหารงานโดยนำนโยบายจุดเน้นสพฐ เรียนดี มีความสุข และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มาบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้วยรูปแบบ CR2 Together ประกอบด้วย Smart Student ผู้เรียนคุณภาพระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน Smart Classroom ห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ Smart School โรงเรียนคุณภาพ โดยมีแนวทางการบริหารงานในแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนที่มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นอกจากนี้ สถานศึกษาได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยเป็นไปตามมาตรฐาน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนางานหอพักนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีเครื่องมือหรือนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการพัฒนาห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom เพื่อส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ เพื่อร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายสนับสนุนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูอาสาจากประเทศเกาหลีใต้ ช่วยพัฒนาด้านการเรียนการสอนภาษาเกาหลี เทควันโด และทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาการศึกษาและพัฒนาระบบการบริหารงานกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพร่วมกับเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในศูนย์เครือข่าย มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน จากการดำเนินงานทั้งหมด สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคโนโลยีพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการที่ครอบคลุม สอดคล้องกับนโยบายการบริหารการศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสในการนำเสนอครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาการบริหารงานให้ดียิ่งขึ้น